ถือว่าอยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ ยังเขียวอยู่ มีคนบอกผมว่ามันเป็น signature ที่นี่เป็นจุดนัดพบเดินต่อมานะครับ ก็จะเจอกับที่จอดเรือยอชต์นะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นเป็นแค่แท่งตรงกลางนะครับ เล็กๆนะครับ เมื่อกี้
เดินกันตั้งสี่ห้ารอบแล้ว
เมื่อกี้จะพูดจะพูดชื่อนี่
เรียกชื่ออ้อยอ่ะสิบรอบไม่เคยถูกเลย
เท่ไหมไทเลอร์ สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะพาคนดูมาเดินเล่นในเมืองแวนคูเวอร์แคนาดานะครับเมืองแวนคูเวอร์ถูกจัดอันดับโดย อี ไอ ยู ว่าเป็นเมืองน่าอยู่อันดับ เจ็ด ของโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะน่าอยู่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ปล่อยมือพี่ทะเลจับไว้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองกันนะครับ ใกล้จะสุดสถานีรถไฟฟ้านะ ก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีพวก กราฟฟิตี้นะ
The next station is
มองเห็นไหมครับ
Waterfront Terminus Station.
อยู่ตามผนัง
Doors will open on the left.
ดูลึกลับ ดีอะ
Turn right when leaving the train
นึกถึง หนังเรื่อง Midnight Main Train
for Canada Line, Blue Bus, and West Coast Express.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ที่เห็นอยู่ด้านหลังเรานี้เป็นเรือสำราญนะครับ มาจอดเทียบท่า สถานีรถไฟฟ้า Waterfront นะครับ อยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานของผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะมาซื้อกาแฟกินที่นี่ก่อนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีคนมาเล่นดนตรีแล้วก็มาแสดงโชว์แบบนี้ตามที่ต่างๆในตัวเมืองนะครับ แล้วก็สถานีรถไฟฟ้า Waterfront นะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่มีความสวยงามนะ เป็นสถาปัตยกรรมเก่านะครับ ลองมองดู
สถานีรถไฟ Waterfront ในแวนคูเวอร์นะครับ เป็นสถานีสำคัญที่เปิดให้บริการตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ โดย Canada Pacific Railway สถานีนี้ถูกออกแบบตามสไตล์โบซา และเป็นศูนย์กลางการขนส่งในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ปัจจุบันสถานี Waterfront นะครับยังเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายหลักของขนส่งสาธารณะ อาคารสถานีได้รับการบูรณะเพื่อรักษาประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมเดิม ทำให้ยังเป็นจุดขนส่งและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในแวนคูเวอร์นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ข้ามได้แล้ว ที่นี่จะมีทิปด้วยนะครับ ก็ขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่ให้ก็ได้นะ แต่ว่าโดยธรรมเนียมแล้วต้องให้นะ ร้านกาแฟร้านนี้นะครับ ก็นั่งกินกาแฟนะครับ แล้วก็ดูวิวสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้ได้นะครับ เห็นหมาไหมไทเลอร์ หมาไปแล้ว สั่งอะไรคะ
เมนูใหม่ Summer Berry Lemonade
โอ้ยเห็นแล้วคิดถึงประเทศไทยเลยอ่ะ เฮ้ย ข้างล่างนั่นมันลูกทับทิมหรือเปล่า หลังจากได้น้ำไปคนละแก้วแล้วนะครับ ก็เดินไปต่อ ไทเลอร์จะเข้าโรงแรมเหรอ โรงแรมที่เนี่ยมีคนไทยที่ทำงานอยู่ด้วยนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยวผมจะไปชวนเขามาสัมภาษณ์นะครับ ด้านหลังผมเป็น Canada Convention Center นะครับ เป็นที่ที่เวลามีงานอะไรเนี่ย เขาจะมาจัดงานกัน ซึ่งเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงาน Tattoo Convention นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ
ศูนย์ประชุม Vancouver Convention Center ตั้งอยู่ริมชายฝั่งเบอร์ลาด เปิดให้บริการครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แล้วก็ขยายเพิ่มในปี สองพันเก้า นะครับ เป็นสถานที่จัดประชุมนิทรรศการงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติ การออกแบบนะครับโดดเด่นด้วยหลังคาสีเขียว green roof ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เป็นการออกแบบที่เน้นความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ด้านหลังผมนี่เขียนว่า พาคิงนะครับ พาคิงก็คือเป็นปู่ของพระราชา เท่ไหมไทเลอร์ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในเมืองแล้วก็ทางเดินนะครับของแวนคูเวอร์ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นฟุตบาทแบบอิฐบล็อกเนาะ จะมีทางเดินแบบนี้ทั่วเมืองนะครับ สามารถเดินจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ตลอดนะครับ ไม่ได้ขาดขาดหายหาย เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเจอทางเดินริมน้ำตรงนู้นนะครับ ก็จะมีเครื่องบินน้ำเป็นบริการเครื่องบินน้ำสำหรับเช่าให้พาเราไปดูวิว ดูวาฬ หรือไปที่เกาะอื่น ถ้าเดินมาอย่างนี้จะเห็นด้านหลังตรงนี้นิดนึงนะ ตรงนั้นนะครับก็เป็นที่สำหรับให้คนมานั่งดูวิวพระอาทิตย์ตกนะจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกของที่นี่นะ จะเดินเล่นรอบๆตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะดูวิวพระอาทิตย์ตกตรงนั้นก็ได้ หรือไม่ก็เดินเล่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปนู่นเลย เดินยาวไปเลยก็จะเป็น Stanley Park นะครับ
มีสีเขียวอยู่ตรงนั้นน่ะ
สีอะไร ไหนไหนส่องดิส่องดิไทเลอร์ส่องดิ เขาเดินไปแล้ว ตรงนี้คือเป็นน้ำพุนะครับ เขาเปิดสำหรับให้เด็กเล่นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้อากาศมันยังหนาวอยู่ ก็เลยยังเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่หนาวมากๆ เขาก็จะปิด คือเขาจะเปิดในช่วง มันจะมีช่วงเวลาของเขาแหละ ไทเลอร์ ระวังนะไทเลอร์ อารมณ์คล้ายๆเซ็นทรัลพาร์คที่อเมริกาเลยนะ แต่จริงๆแล้วตรงนี้เป็นสวนที่ไม่ได้ใหญ่มากเทียบกับเซ็นทรัลพาร์คคงไม่ได้นะ มันเป็นสวนริมน้ำริมอ่าวนะครับ บริเวณตรงมุมโค้งนะครับ ก็จะมีบ้านเอียงๆสีขาวตรงเนี้ย มีคนบอกผมว่ามันเป็น signature ที่นี่เป็นจุดนัดพบนะครับ ดูอารมณ์แบบคล้ายๆบ้านนกนะ แต่ว่าไม่เห็นทางเข้าของนกนะ เขาให้นกเข้าไปหรือเปล่า มันมีรูเข้าเหรอทะเล มันไม่มีรูเข้านะ เดินต่อมานะครับ ก็จะเจอกับ ที่จอดเรือยอชต์นะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นที่จอดเรือยอชต์แล้วก็ได้ข่าวว่าคอนโดหรือว่าที่พักตรงนี้ก็คือเป็น ที่พักราคาแพงนะครับ เป็นเขาเรียกว่า most expensive ของที่นี่นะครับ ของแถวนี้ดีกว่า มันคงมีที่แพงกว่านี้ที่อื่นแหละ ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดจำเข้ามาอีกทีหนึ่ง
โคฮาร์เบอร์นะครับเป็นพื้นที่ที่มีท่าเรือที่สวยงามและเป็นที่ตั้งของชุมชนนะครับ มีทั้งธุรกิจสถานบันเทิงและที่พักอาศัยของคนที่รักการอยู่ริมทะเล นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของหลายสถานที่สำคัญ เช่น สวนสาธารณะสแตนลีย์พาร์คและพิพิธภัณฑ์แห่งชาติแคนาดาด้วยนะครับ
ที่เห็นตรงป้ายนั้นนะครับ ก็เป็นชื่อของที่นี่นะครับ ก็คือ Coal Harbour แล้วก็บริเวณนี้เป็น Community Center นะครับ เป็นคล้ายๆ Clubhouse ถ้าเป็นแบบที่ไทยก็ Clubhouse ของหมู่บ้าน แบบที่ไทยเราที่เราคุ้นเคยนะครับ ก็คือจะมีสโมสรของหมู่บ้านนะครับ Clubhouse อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าที่เนี่ยพวกสโมสรหมู่บ้านหรือ Clubhouse เนี่ยคือจะบอกว่าไงมันเป็นของชุมชน คือเราไม่ต้องซื้อหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เราก็จะมีพวก Clubhouse สโมสรแบบนี้ให้ใช้ ที่นี่เขาเรียกว่า Community Center นะครับ เราก็จะมีอยู่ไปทั่วนะครับ กระจายอยู่ทุกจุด อย่างบริเวณที่ผมอยู่อ่ะก็มีเหมือนกัน เผลอๆจะใหญ่กว่าในเมืองด้วย เพราะว่าด้านนอกพื้นที่มันเยอะกว่า ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูราคาเรือยอชต์นะครับ ว่าเรือที่เนี่ยราคาเท่าไหร่ ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับล้านสองเหรียญนะครับ อันนี้ ด้านข้างๆนี่ไซส์แบบที่เห็น ล้านเก้านะครับ ประมาณนี้นะฮะ มีสามชั้นเล็กๆด้านบนอีกอันหนึ่งนะฮะ ล้านสามมองเห็น อันนี้เห็นเห็นบ่อยเลย คันเล็กๆแบบนี้เห็นจอดอยู่เยอะบ่อยนะ ไม่เห็นราคาในนี้ ขายไปแล้วเขาบอกขายไปแล้ว ไซส์นี้ก็เห็นบ่อยนะครับ ไซส์นี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันโอ้โห คันนี้แสนสี่เลยเหรอ ดูเผินๆเหมือนคันนี้จะแพงกว่านะ แค่หกหมื่นเก้าเอ้ยแค่เจ็ดหมื่นเก้า คันนี้แสนสี่แต่เราก็ไม่รู้เนาะขนาดข้างในรายละเอียดข้างในมันนะเนาะ เราจะตัดถนนเข้าไปในเมืองนะครับ ไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาคนดูเข้าไปดูบรรยากาศในเมืองกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นวันที่ฟ้าครึมๆนะครับ บรรยากาศคล้ายๆกับว่าฝนจะตกแล้ว ผมว่าสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฝนจะตกแล้วแหละ หล่นเลย ตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟแดงนะครับ ก็คือให้ดูรถแล้วก็ข้ามได้ พอรถเขาเข้ามาเขาก็จะจอดให้เรานะครับ อยากให้ดูตึกอันนี้นะฮะเป็นประตูไม้ แล้วก็ผนังปูนเปลือย อันนี้เป็นตึกที่มีผนังแบบปูนเปลือยทั้งอันเลยนะครับ แปลไม่ได้หรอ
เออ
Google Translate อะนะ
หรือว่าไม่ใช่ญี่ปุ่น
อาจจะเป็นภาษาจีนก็ได้นะ คนดูที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยว่า อันเนี้ยเป็นภาษาอะไร แล้วก็เหมือนอะไรนะ ตอนแรกดูคล้ายๆไม้ คล้ายๆตะเกียบนะ แต่พอลองมองอีกที ผมว่ามันคล้ายๆเฟรนช์ฟรายอะที่เห็นด้านหน้านั่นนะ อันนี้รถเมล์นะครับ ขับเร็วมาก ป้ายรถเมล์ของแวนคูเวอร์นะครับ เป็นกระจกนะฮะ ที่นั่งก็เป็นไม้ เดี๋ยวจะเช็คค่าอากาศนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ในแวนคูเวอร์นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่ในจุดที่เราเดินอยู่นะครับ จุดสีฟ้าๆที่เห็นนี่นะครับ คือตรงที่เราเดินอยู่นะครับ ค่าฝุ่น พี เอ็ม ตอนนี้ สิบเจ็ด นะครับ ถือว่าอยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ ยังเขียวอยู่ อยากให้ดูตรงตึกนี้นะครับ ตรงกลางก็เป็นแค่แท่งเล็กๆนะครับ มองเห็นใช่ไหมครับ ตรงกลางก็เป็นแท่งเล็กๆ แค่นี้เองอะ ลองดูนะ ไม่รู้ว่าเป็นตึกของอะไรนะครับ เดี๋ยวขออ่านป้ายดูก่อนว่าเป็นตึกอะไรนะ เขาเขียนไว้ก็คิ้วนะครับ แปลว่าลูกบาศก์นะ อันนี้โลโก้เขานะครับ นี่นะครับผู้ชมทุกคนนะฮะ ลองดูนะครับ เนี่ยเป็นแค่แท่งตรงกลางนะครับ เล็กๆนะครับ ขนาดประมาณหนึ่งส่วนสี่ของตึกนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นขนาดของตึก ไม่ถึงกับสูงมากนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มห้าสิบแล้วนะครับ ถ้าไม่มีเมฆฝนนะครับ ก็แดดจ้าเลยนะครับ ที่นี่ปัจจุบันนะครับ ที่ที่เราอยู่นะครับ จะมืดประมาณสามทุ่มกว่า เขาให้ปีนหรือเปล่าไทเลอร์
เฮ้ย เราเดินเข้าไปดูในนี้กันหน่อยไหมเราไม่เคยเข้าไปเลยนะ
ไทเลอร์เขาให้ปีนหรือเปล่าครับ
ไทเลอร์มีทิ้งแล้วนะ
อันนี้เขาเรียกว่าประติมากรรมนะ ก็คือจะมีตามจุดต่างๆนะครับ ที่เขาบอกเนี่ยว่ามีตรงไหนบ้าง ส่วนอันเนี้ยเป็นของ artist คนนี้นะครับ จอห์น คลีเมนต์ เขา
จากยูไนเต็ดสเตท
เขามี among his many award and commission Clement แปลว่าอะไรทั้งหมดเนี่ย ที่อ่านไปเนี่ยไม่รู้ทะเลอันนี้ villager หรือเปล่า
มาแม่
อ่ะ เรียกกันใหญ่เลย ใช่ใช่ เขาบอกว่า please keep pet away from grass ก็คือ
ตายใจยุเหรอ
ไม่ให้หมาเนี่ยมาอึในสนามหญ้าให้ออกจากสนามหญ้านี้นะฮะ ก็ตรงที่เราเดินมาก็จะเป็นโซนห้องเช่าที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์เขาก็มีป้ายติดไว้เลยนะครับว่า มีว่างอยู่ตอนนี้นะครับ ให้โทรไปที่เบอร์นี้ นี่นะครับ ที่พัก The Royal ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ห้องนี้นะครับ มีมอนสเตล่าต้นเบ้อเร่อเลยนะ ตรงริมหน้าต่าง อันนี้เป็นตึกที่กำลัง renovate ทาสีใหม่นะครับ ของเดิมเป็นสีปูนนะ แล้วเขาก็ทาสีขาว อยากให้ดูด้านหน้าตรงนี้นะครับ ทางเข้า นี่เขาทำทางกั้นอะไรหล่นมาใส่หัวคนที่เดินเข้าไปนะ บ้านตรงหัวมุมนี่ทรงสวยนะครับ อยากให้ดูนะฮะ เนี่ย เป็นชั้นๆลดหลั่นกัน มีหลายชั้นนะครับ แล้วก็มีทางเดินเข้าไป ลงไปด้านนี้นะครับ ลงไปด้านล่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันรู้สึกแบบอยู่กันเป็นบ้านแบบอบอุ่นอ่ะ ถ้าซื้อทั้งหลังนี้ <laughs> ผมว่าต้องแพงมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ลักษณะเหมือนเป็นบ้านคน ก็ตอนนี้เราก็พาคนดูนะครับ มาอยู่ในโซนที่อยู่อาศัยนะครับ มาดูบรรยากาศว่าโซนที่อยู่อาศัยของคนที่นี่เป็นยังไงนะครับ ถนนถัดไปทางซ้ายนะครับ แค่สองบล็อกนะครับ ก็จะเป็นโซนช้อปปิ้งเลยนะครับ อันนี้แบบบรรยากาศเหมือนโบสถ์เก่าๆเลยอะ อันนี้เป็นแบบบ้านเก่านะครับ น่าจะเป็นบ้านเก่าแล้วก็เอามาทำเป็นบ้านเช่านะ โห บรรยากาศน่าอยู่มากเลยอะ ตอนนี้เด็กๆเดินมาเจอสนามเด็กเล่นบริเวณแถวนี้แล้วนะครับ ไทเลอร์รอก่อนซีดูพี่เล่ก่อน อ่ะดูดิทำไปได้เท่าไหร่
Goodbye.
ไม่ไหวใช่ไหมเออเออ อ่ะจับน้องด้วยนะ จับน้องลงด้วย อ่ะปล่อยมือพี่ทะเลจับไว้อยู่ <laughs> ไม่กล้าปล่อยมือ โอเค โอเค อ่ะอ่ะอ่ะสนามเด็กเล่นตรงนี้นะครับ เราเปิดดูใน map มันคือโรงเรียนนะฮะ ถึงว่ามีรั้วรอบขอบชิด ไม่ใช่สนามเด็กเล่นทั่วไปนะครับ แต่ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาห้ามคนนอกเข้ามาหรือเปล่านะฮะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย ในต่างประเทศอย่างแคนาดาเนี่ย เราสามารถเข้าไปเล่นสนามเด็กเล่นของโรงเรียนเขาได้หรือเปล่านะครับ นะครับ เขียนว่า welcome นะครับ แล้วก็ this play area has been designed for children ห้าถึงสิบสอง years old of age นะครับ Adult supervision is recommend นะก็คือสถานที่เนี้ยถูกออกแบบมาให้สำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบสอง ขวบนะครับ แล้วก็แนะนำให้อยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะครับ พื้นของสนามเด็กเล่นเนี่ยนะครับ ในแคนาดานะครับ จะเป็นไม้นะครับ ไม้แบบนี้ นี่นะครับ เอาไว้ลดแรงกระแทก พอล็อกล็อกยังไง เข้าแล้ว นี่คือดึงไม่ออกแล้วใช่ไหมโอเค มันล็อกละไทเลอร์ รอพี่เลก่อนนะ แกไม่รอดแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา นั่นนั่นนั่นเด็กดื้อเด็กดื้อเห็นไหม ล้มเลย ไทเลอร์จะแซงพี่เลอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยทะเลพอแล้ว เดี๋ยวกระเด็นออกไปข้างนอก เดี๋ยวจะให้ดูหน้าต่างด้านบนตรงนี้นะครับ นี่เป็นหน้าต่างกลมๆนะ ไม่รู้ว่าตึกนี้แพงมากหรือเปล่านะครับ ดูแบบสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ดูด้านหน้าตึกนะครับ สวนนะครับ ทางเดินแล้วก็สวนสองข้างทางเนี่ยนะยังสวยเลยนะ เดินตรงมาอีกนิดนะครับ นี่เจอทางเดินแบบนี้ด้วยนะครับ ตึกสองข้างทางนะครับ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ดูเป็นตึกแนวแบบตึกเก่านะครับ เดี๋ยวเราแวะมาเข้าห้องน้ำที่ร้านนี้นะครับ ร้านกาแฟชื่อเบก้า อันนี้คืออะไรอ่ะ
คาราเมลแมคคิอาโต้
ว้าว
พิทาชิโอ
มีเด็ก
อเมริกาโน่ไม่ใช่
อันนี้คือเด็กที่อยากกินหรือเปล่า
อ๋อไม่น่ากินอ่ะ
ไม่น่ากิน จริงๆแล้วนะครับ เราแค่อยากมาเข้าห้องน้ำที่ร้านนี้นะ แต่พอเดินเข้ามาปุ๊บเด็กๆก็มาจองที่นั่งเลยนะครับ ซึ่งพอถ้าเรานั่งแล้วเนี่ย ด้วยมารยาทของที่เนี่ย เราควรจะซื้อของของเขานะ แต่จริงๆเราแอบเข้าห้องน้ำเลยก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไม่ไม่มีใครมาว่าเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคนดูนะครับ ไปร้านขนมญี่ปุ่นนะครับ เป็นร้านที่ขายของของญี่ปุ่นนะ เข้าไปด้วยนะครับ มาปุ๊บก็เจอตู้นี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าตู้อะไรอะไต่กาชาปอง <laughs> บริเวณนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางนะครับ แชมพู สบู่ล้างมือของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ เรียกว่าอะไรเดีย กระเทียมดองของญี่ปุ่น น้ำซุปญี่ปุ่นนะครับ แบบเป็นซองขายด้วยนะ เมื่อกี้ทะเลเก็บเหรียญที่หล่นได้ มีอันเดียวครับที่ทะเลเก็บเหรียญที่ตกได้ อ่ะ เรามาดูกัน ต้องแบ่งกันนะเนี้ย ได้อะไร
ชาแมนเดอร์ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อ่ะแต่ตัวใหญ่
เฮ้ย ทะเลได้ตัวนี้นะครับนี่ โปเกมอน ที่นี่ก็คือเวลาเราอยู่ข้างในสถานที่ของเขาอ่ะ เขาจะไม่ค่อยอยากให้เราถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าถ่ายเยอะนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือรู้จักคุณอ้อยจากรายการ
ค่ะ
YouTube ของผม
ใช่
แล้วก็นี่คือเพิ่งมาเจอกัน
ครั้งแรก
โอ้โห
mass มากอ่ะ
Matchmaker มากเลยพี่
เออ
ช่องพี่คือแบบสุด Impact เออ
ตอนนี้ห้าหมื่นวิวแล้วนะ
ฮะ
ห้าหมื่นวิวแล้ว
เวอร์
ตอนนี้พยาบาล
ใช
มาก
่
สมัครมา
ทำไม ทำไมฉันทำช่องเองไม่มีวิวขนาดนี้ ฉันงงมาก
ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกัน อย่างผมทำคลิปพยาบาลเนี้ยก็ได้ห้าหมื่นวิว
ครับ
แต่พอผมพาไปเที่ยวคริสตาลิโน่อะตั้งใจถ่ายมากนะ
เออ
ไม่ฮะ
หาวิว
พันพันกว่าวิว มันแล้วแต่คนจะอยากดูอะครับ
คน
เออ มัน
ไม่เรื่องเรื่องอย่างเงี้ยมันยังไม่ค่อยมีคนทำนะพี่คริสตาโนมัน
เออ อันนี้
มันไม่มีใครรู้จักด้วยมั้ง
แล้วคนไทยไม่อยากเที่ยวด้วยเอาจริงคนไทยไม่อยากรู้จักคริสตาโนมันต้องคนที่เนี่ย
คือ มันคือที่ไหนก็ไม่รู้
ที่เออ
เออ อะไรประมาณ
แล้ว
มัน
นั้นนะ
ฉันจะมาได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เด็กเนี่ยเด็กๆบีซีอ่ะ ต้อง
แต่ถ้าเกิดพยาบาลเนี้ยมันให้แรงบันดาลใจกับคนที่เขาอยากมา
การใช่
อันนี้เป็นคนอเมริกาหรือว่าคนแวนคูเวอร์ อ๋อเป็นคนที่นี่
มาจากเมืองไทยค่ะ
อ๋อ
เอ้า
เมื่อกี้
เจอกันตั้งสี่ห้ารอบแล้ว
เมื่อกี้จะพูดจะพูดชื่อนี่
เรียกชื่ออ้อยอ่ะสิบรอบไม่เคยถูกเลย
เมื่อเมื่อกี้จะพูดชื่อม็อบใช่ไหมม็อบส่วนเมื่อกี้จะพูดจะพูดชื่ออ้อย
เรียกว่าอะไร
เมื่อกี้ผมเรียกว่าอ้อยหรือออย
ออย
ก็ถือว่าแบบเป็นจังหวะที่โชคดีมากนี่คือมานัดเจอกันเลยใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดอยากอยากให้สัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับคุณออยเพิ่มเติมนะครับก็
อ้อยค่ะอ้อย
อ๋อโอเค อยากให้สัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับคุณอ้อยเพิ่มเติมนะครับ ช่วยคอมเมนต์ด้วย
ไม่เราคุยกันสี่ชั่วโมงนี่มีอะไรจะได้
<laughs> โลกกลมมากเลยนะ ที่บังเอิญเดินมาเจอกลุ่มคนไทยนะในแวนคูเวอร์นะครับ ก็นั่นนะครับ ขึ้น ขึ้นรถบัสกลับไปแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับที่เรากำลังเดินอยู่นะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะย่าน แบรนด์เนมนะครับ เป็นแบรนด์เนมแบรนด์หรูๆฝั่งนู้นที่เห็นก็จะเป็นหลุยส์วิตตองแล้วก็จะมีโรงแรมนะครับ แล้วตรงนี้ที่ผมเดินอยู่ก็ Tiffany and Co ข้างหลัง Cartier นะครับ ก็จะเป็นช็อปที่อยู่ตามท้องถนนนะครับ แต่ไม่ถึงกับเยอะนะ ไม่ถึงกับเยอะแบบว่าดู เอาจริงๆสำหรับความรู้สึกผมที่มาเดินแถวเนี้ย รู้สึกหลอมแหลมด้วยนะครับ ดูแบบบรรยากาศไม่ได้น่าเดินอะไรขนาดนั้น แต่แค่อยากเล่าให้ฟังว่ามันมีย่าน ถนนแบรนด์หรูมี Hermès ด้วยนะครับเนี่ย ข้ามถนนแล้ว ผมต้องรีบข้ามก่อน ทะเลหันหน้ามาหน่อยทำหน้ารอ โอ้เข้ามาปุ๊บก็ได้นั่งเลยอะโชคดีมากเลย